เจอได้แล้วนี่เบอร์กันนี่ ทำมันไรก็ไม่ได้พ้น เปลือยทำไม่ร้อยกาค่ายก็เปล่า กาค่ายไม่ตันกับโบเส้น แล้วก็อย่าให้เส้นแม่เส้นปลือมันไปเรียกกลางดึก เรียกกลางดึกกำตามแล่ก้อนแล่ตามปลือมึงกินแล่ที่จะเป็นมึงเปรียงมาปลือสูบยาจ้องเต่าได้วังนี้30ไปจึงเรียกกูโกนุ้ย ไก่กองไก่กอง ยกขึ้นเอาสูบยามาจ้องดิจ้องที่มันเอาเมียมาตอน70กัน ปรามไปจึงกูตรงไงตั้งสูบยาตั้งเบียร์ เต่ากับปุ่มติดต้นรอยนึงว่าหยัดหมา โอ้ไม่ตันจริงผมไม่ตันเนี่ยกับโบบาท เรางานพัฒนากันเนี่ยเจ๋งกันพัฒนาตันโบเปรต เรา ผมนักจริงหยัดปอม อย่าโลกมา กี่คนโลกมึงที่แพทย์โอ้ ใจเย็นจังนั่น มาเห็นไหมหน่วยแต่เขาเขียนไว้ตามกลางต้นหญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สอง สอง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  หญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สอง กูนี่ทำตามไปอันหวาแล้วเจ๋ง แต่ตอนแรกก็ไปอันมาติดเพื่อโลกกูกาวแล้ว ไอ้จึงกูเอาปลื้อตันแล้วล่ะเถง อันที่นี้กูจะน้องตามนโยบายรัฐบาลทำกับลาวตรองเป็นที่แบดอ๋อ ยังเติมเลยว่ารัฐบาลว่ายังตรองล่ะ ไม่กุ้มกำเนิดแล่คนรวยไม่ใช่กด คนยังเงินยังโตมึงแล่หน่วยไม่ใช่กด ลูกมากมึงอย่าไปพูดแต่ถึงคนรวยก็ยังเตะไป สมมติว่าแกรถเก่งพลาดไปนี่ไปตึงนั่งโปใจเวกมหาราช จองตัวก็ไปตึงแล แลปั๊บเกิดนู่นนี่ขึ้นมา อีนั่นขึ้นมา ก็ยังเบียเนี่ยถึงพราม ไปตึงหนวด หนวดพอเอ็นรวง หนาบ ฮะมึงคิดอะไรที่เลยเกิดเพื่อ ไม่ใช่เหมือนกับเราเราทำใจก้อยจงไหนหยัดแหมมเราไปแปลงลงในเมียแล้ว ไม่เกิดเพื่อ ไม่ใจระบายนั่น แล้วก็กุ้มกำเนิดจะเลย กุ้มเปลือเจงกุ้มเปลืออ๋อ แล้วกุ้มเปลือกุ้มกำเนิด ตุ้งอนามัยตำมัน เมียตำมันตำมันยิ่งตำมันใจ เมียกินยาคุมฉีดยาคุมให้เตงมึงไม่รู้ว่าคนยิงกันปัญหามาที่ตายโอ่งเด้ มาเปลือก็ให้ฉีดยาคุมหน้าขึ้นจิว ก็เวียนหัว ก็เป็นกว่า ออกก็เอี้ยวโปก็หลีบโบงย้อน กินได้ที่ ผมฉีดไม่ได้ยาคุมกินก็ไม่ได้ขึ้นซิว กินยาคุมกินยาคุม กูไปปรึกษาแพทย์หมดแล้ว จึงกับปวดตำเพลือครับคุณหมอเนี่ยผมโรคอีกืดหยด